เออพี่อ้ายเจ้ากินข้าวเที่ยงไปเนี่ย
โอ้ย มันบ่ทันได้เที่ยงเนาะ
บ่
อืมว่าสิตำบักหุ่งล่ะคิดว่า
เออพี่อ้ายข้อยมีเรื่องสิเว้าสู่เจ้าฟังแหม
สิเว้าอิหยัง
โอ๊ยอันอีนี่ซะแม่นมันคักกะดอกกะเดี้ยเนาะ เจ้าคิดเบิ่งเอาโลด
อืม
ข้อยไปเที่ยวบ้านโนนเมืองเยี่ยมนั่น เต้นรำวงว่าซั่นอยู่ ข้างอันตู้ลำโพงมันยอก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 อยู่ว่าซั่นโอ้ยเพิ่นละว่าแม่นคักเพิ่นได้คิดว่าเราจำบ่ได้เดะเนี่ย มานี่ยังบ่พอเดะพี่อ้าย เข้าบึงกาฬพู้น
อืม
กลางหน้าเวทีพู้นน่ะเต้นว่าซั่นโว้ย เฮ้ยสิแม่นบ่อายคนคนอิหยัง ไปไสก็พ้อแต่มันอีบุญบ่หลอหั้นน่ะเฮ้ย บ่อยากอายคน
เออ เจ้าอั่นเว้าให้แต่เขา เจ้าก็คือกันนั่นล่ะ
เอ้า จั่งใดจั่งว่าซั้นพี่อ้าย
เอ้า เจ้าก็บุญบ่หล่อคือกันเด้เห็นบ่ เจ้าก็เห็นเขา เออ เจ้าเจ้าไปเจ้าเห็นเขาแม่นบ่
ฮ้วยก็เห็นตั่วเนาะ
นั่นละ เจ้าก็คือกัน
มันละบ่ได้ มันละบ่ได้อยากอายไผเด้อพี่อ้าย
อืม
เต้นว่าซั้นเฒ่าก็เฒ่าแล้วเฮ้ย
ไปแล้วเจ้าโทษผู้นั้นโทษผู้นี้เจ้าไปโทษเขา ก็คือกันล่ะ เจ้าก็คือกันนั่นล่ะ